Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely.
อยากดู YouTube จัง
ไม่กูไม่ให้ดูเปลืองเน็ตกู
ทำไม บีมเล่นไม่เป็นเลย ไอเกมเนี่ยเล่นไม่เป็น ไม่ขี้แตกไม่ขี้แตกก็ไม่ เอาเพียงให้บีมลดใช้อีกมาทำไม
ก็ส่งเกมไงอะไรของมึงเนี่ย
มันคืออะไรกันนี่ พี่แบงค์นี่คือเกมอะไร
จะหลุดไหม โอ้โห อยู่ไหนวะ
น้องก็ต้องดู
ใช่ ใครกรีดปะ
ยังกรีดนี่